November full moon shine, ลอยกระทง ลอยกระทง and the water high in the river and the คลอง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทง is here and everybody full of cheer. We're together at the คลอง each one with his กระทง As we push away we pray, we can see a better day. November full moon shine, ลอยกระทง ลอยกระทง and the water high in the river and the คลอง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทง is here and everybody full of cheer. We're together at the คลอง each one with his กระทง As we push away we pray, we can see a better day. November full moon shine, ลอยกระทง ลอยกระทง and the water high in the river and the คลอง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทง is here and everybody full of cheer. We're together at the คลอง each one with his กระทง As we push away we pray, we can see a better day. November full moon shine, ลอยกระทง ลอยกระทง and the water high in the river and the คลอง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทง is here and everybody full of
ขอพระราชทานกราบบังคมทูลทราบฝ่าละอองพระบาท ข้าพระพุทธเจ้า ผู้ช่วยศาสตราจารย์เฉลิมชัย บุญยลีพันธ์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ ประธานคณะกรรมการอำนวยการจัดงานดนตรีไทยอุดมศึกษา ครั้งที่ 39 ขอพระราชทานพระราชวโรกาส กราบบังคมทูลสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ เป็นล้นเกล้าล้นกระหม่อมหาที่สุดมิได้ ที่ใต้ฝ่าละอองพระบาท ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม เสด็จพระราชดำเนิน มาทรงเป็นองค์ประธานเปิดงานดนตรีไทยอุดมศึกษา ครั้งที่ 39 ในวันนี้
ขอถวายชัยมงคล ดลสวัสดิ์เฉลิมรัตน์เฉลิมประชน พันษา
ข้าพเจ้ายินดีที่ได้มาเปิดงานดนตรีไทยอุดมศึกษาครั้งที่ 39 ที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒเป็นเจ้าภาพจัดขึ้นในโอกาสนี้ ข้าพเจ้าขอเปิดงานดนตรีไทยอุดมศึกษาครั้งที่ 39 ณ บัดนี้ ขอให้งานประสบผลสำเร็จดังที่มุ่งหมายทุกประการ และขอให้ทุกๆท่านที่มาร่วมในงานประสบแต่ความสุขสวัสดี ความเจริญรุ่งเรืองจงทุกเมื่อทั่วกัน
โฉมเอ่ยโฉมงามอารามแท้และตะลึงได้เจอครั้งหนึ่งเสน่ห์ซึ้งตรึงใจครั้งเดียวได้ชมสมัครพิรมรักใคร พันผูกใจไม่ร้างรา น้ำคำลือเรื่องไปทั่วทั้งเมืองนานมาชมว่าวิไล งามตาดังเทพธิดา องค์
นะคะรองเลขาธิการคณะกรรมการการอุดมศึกษาได้ส่งมอบหน้าที่ในการจัดงานดนตรีไทยอุดมศึกษาครั้งที่ 40 ในปีถัดไปให้กับผู้จัดในปีถัดไปค่ะ ซึ่งก็คือมหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะ และขณะนี้ท่านก็ได้ส่งมอบตราสัญลักษณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ผมขออนุญาตนะครับเป็นตัวแทนของแขกผู้มีเกียรตินะครับ ได้กล่าวแสดงความ ยินดีนะครับกับมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะครับในการจัดงานที่ประสบความสำเร็จอย่างดียิ่ง มหาวิทยาลัยมหาสารคามที่มีโอกาสนะครับเป็นเจ้าภาพที่จะจัดในปีหน้า เราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะพยายามจัดงานให้ได้ดีที่สุดนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะหนักใจว่าปีนี้นะครับมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนั้นทำมาตรฐานไว้สูงมากนะครับ
สองตาแปลกตายังมาทำเปิด ทำตะลึงมองระรานมันรำคาญมองนานเหลือเกิน เมื่อมองฉันเมินด้วยเขินสะท้อนมันก็อย่ามองเกี่ยว อย่าจ้องแห่งเดียวนักสิ เธอจ้องอย่างนี้ฉันอายเต็มที่อุ๊ยมองดีๆสิเออ เอ๊ะมองแล้วทำลิวเลิกคิ้วทำเมอจ้องมองตาข้างนั่งเผลออาปากจะไม่เออ ชะเง้อมองอะไร